ไปเรียนที่โรงเรียนก็จะตื่นประมาณ 6:30 จริงๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบนิสัยไม่ค่อยดีตรงที่ว่า วันไหนคืนไหนเราอยู่ดึกอย่างเงี้ยมันก็จะตื่นสายไงก็พยายามปรับปรุงอยู่นะวันไหนที่จำเป็นต้องไปเช้าจริงๆก็แบบถึงจะ ฝืนตัวเองตื่นเช้าหน่อย
ตอนนี้แม่แบมค่ะกำลังสอนอยู่ ที่ปรึกษาที่เราออกกล้องเร็ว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  ออกกล้องได้ค่ะ สวยไม่ เขิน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  นอน เม โอ๊ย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  แม็กแม็กแม็ก โอ๊ย เนยังไม่มาเลยอ่ะ โด ภาพต่อไปวันนี้ก็จะเป็นเรียนชุมนุมและทีนี้ช่วงนี้ก็ใกล้กีฬาสีเดี๋ยวไปซ้อมดรัมเมเยอร์
ไม่หนึ่งมันต้องมีโชว์แบบเพิ่มเติมว่าเฮ้ยจะโชว์ไหมโชว์แบบ
1 2 3 1 2 1 2 3 5ใครซุยวะแก ไม่เห็นเลย1 2 3 1 1ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น จริงๆก็จะซ้อมกันประมาณปิดเทอมแต่ว่าคือเราก็จะแบบติดสอบ gat pat รอบแรกไง ก็เลยใช้เวลาที่มีอยู่ตอนนี้ซ้อมไปก่อน พร้อมยัง
รอฟังสัญญาณจากกัปตันแบมนะคะทุกคน
3 2 1 ไป อะไรอ่ะ อย่าต่อยกันเพื่อน ค่าพละแล้วค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวจะขึ้นไปเรียนอังกฤษต่อ
Children seats facing backwards on the front passenger seat, and because the seat was not pushed as far back as possible.
Everybody please.
Thank you, teacher. ก็บ้านแบมอยู่ตรงเนี่ยโรงเรียนวัดนวลก็แบบเดินออกมานิดนึงก็จะถึงแล้ว <laughs> เรียกว่าบ้านอยู่หลังโรงเรียนวัดนวลเลยก็ได้ คือใกล้แบบใกล้จริงๆอะตอนม.ต้นเราเรียนอับสรมันก็คือใกล้บ้านอยู่แล้วใช่ปะ ก็เลยแบบ เรียนใกล้บ้านมาตั้งแต่เด็กอะมันเบื่อมันแบบเราอยากแบบออกไปเผชิญโลกภายนอกบ้าง ก็เลยไปสอบโพธิศาสตร์เลยเราก็เลยแบบไปเรียนโพธิศาสตร์อยากเรียนไกลบ้านบ้างเราเรียนใกล้บ้านตั้งแต่เด็กเราก็เบื่อเราก็อยากแบบโตเตบ้างตามภาษาวัยรุ่นนะเนาะ ก็เนี่ยจะเป็นมุมที่แบบอ่านหนังสือก็จะแบบเป็นโต๊ะอ่านหนังสือเลยตอนแรกกลับมาก่อนก็จะทำการบ้านก่อนเพราะว่าทำการบ้านมันใช้เวลาไม่นานนี่ก็จะแบบจัดตารางเอาไว้เป็นไง จัดตารางไว้ว่าแบบว่าวันจันทร์ทำการบ้านเสร็จก็ทำ gat เชื่อม gat อิงอะไรอย่างเงี้ยวันอังคารทำ pat 1 gat อิงอะไรก็ว่าไปก็จะปิดท้ายด้วยท่องศัพท์ทุกวัน จดเองนี่ ท่องไปเรื่อยๆวันละแบบ10-20 คำอะไรเงี้ยบางทีเราเหนื่อยๆอย่างงี้ใช่ปะเวลาอ่านมันก็จะคืดอย่างเช่นแบบนี้คนที่สำเร็จคืออดทนกว่าคนอื่นนี่ก็อนาคตที่ดีเป็นของคนที่เตรียมพร้อมเท่านั้นสู้ๆคำสั้นๆแต่แบบ โหความหมายมันใหญ่นะบอกให้ถ้าอย่างน้อยเราไม่มีใครมาพูดให้เราตลอดเวลาอย่างน้อยเราก็ต้องพูดให้กำลังใจตัวเองนี่ถ้าเห็น Little Twin Star คือเข้าใจแบบเป็นติ่งป่ะ <laughs> มันแบบชอบซานริโอเวลาไปไหนก็จะแบบ ซานริโอคิตตี้อะไรเงี้ยแต่ชอบเป็นตัวนี้น่ารักคือซานริโอมันก็จะมีพวกคิตตี้ Little Twin My Melody อะไรอย่างงี้แต่ตัวที่เราชอบคือตัวนี้คิดว่าหลายคนคงชอบเหมือนกันกิกกี้กับลาล่าเป็นพี่น้องกันอยู่บนโลกของดาวสดใสคือมันเห็นแล้วมันสดใสดีไงก็ไม่คิดว่าตัวเองก็ไม่ได้อะไรมากแล้วก็ไม่ได้เยอะอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่ากระเป๋าวันนี้กระเป๋าก็มี นี่เคสโทรศัพท์มีประมาณ4อันถังขยะจ้า เฮ้ยมือไปป้าถังขยะ เฮ้ยชอบอ่ะต้องบอกตามมี2ใบฟงแฟ้มต้องมาพวงกุญแจ แฟ้ม มามีหมด4อันแฟ้ม4อันกิกิลาล่า ตอนนี้ก็นี่3อัน3ปฏิทินกล่องทิชชู่นี่โมเดลณเดชน์ แกเราเป็นติ่งณเดชน์จำได้เลยอะครั้งแรกที่เจอคือไปให้เขาเซ็นหนังสือให้ แล้ววันที่แบบจับมือคือมันได้จับมือแบบจับอย่างเงี้ยไม่ล้างมือคือมันเป็นฟินแล้วแบบโลกมันหยุดหมุนอะ เฮ้ย นี่คือช่วงเวลานั้น <laughs> ละครเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่ชอบที่สุดของณเดชน์คือ ตากับคิ้วเขาคือแกดูปากดิ ปากแบบ <coughs> มันแบบเป็นชมพูระเรื่อระเรื่อเห็นปะ เฮ้ยคิ้วอะเฮ้ยคือแบบ มันแบบหน้าเขาชัดอะหน้าแบบเครื่องดีอะแล้ว แล้วเวลาเขาพูดเวลาเขายิ้มมันมีเสน่ห์เวลาเขาขำมาชอบโอ้ย ได้ละถ้วยได้ละถ้วยนี่แหละจุดเริ่มต้นบอกเลยจุดเริ่มต้นที่ทำให้ได้เจอค่ะ ต้องซื้อหนังสือเขาแล้วก็ต้องแบบไปรอคิวให้เขาเซ็น และนี่คือลายเซ็นแรกของชีวิตอยากบอกกับพี่ณเดชน์ว่าพี่คือทุกอย่างที่ทำให้ มีแบม ที่เป็นบุคลิกอย่างนี้ในวันนี้นะคะถ้าไม่มีพี่ก็ หนูอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ก็ได้ ขอบคุณพี่จริงๆที่ทำให้หนูพบทางสว่างในชีวิต <laughs> ตลกอ่ะ แบมอยู่โรงเรียนนะเวลาอยู่กับเพื่อนอะแบมจะ happy มากคือแบบมีเรื่องขำตลอดมีเรื่องสนุกอยู่คือเราอยู่กับเพื่อนเราก็จะแบบเป็นคนที่ เล่นอะเราเล่นแต่ถ้าเราเรียนเราก็เรียนกันถ้าอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยก็จะแบบเป็นคนละคนเลยมันจะแบบเหมือนเรามาอยู่บ้านแล้วก็อยู่ในโลกของตัวเองอะอยู่กับตัวเองเราก็ไม่มีเพื่อนก็จะเงียบๆไม่ค่อยสุงสิงไม่ค่อยคุยกับใครอย่างคนที่บ้านก็จะแบบไม่ค่อยได้แบบคุยอะไรด้วยมากเท่าไหร่ยกเว้นแบบเรามีเรื่องจะปรึกษาเขาอะไรจริงๆก็จะคุยมันต่างมากอะถ้าเวลาอยู่โรงเรียนกับอยู่ที่บ้านคือต่างกันจริงๆ ก็ถ้าพูดถึงเรื่องการเตรียมตัวในการสอบ GAT PAT รอบนี้นะคะก็ ถ้า GAT อังกฤษอย่างเงี้ยจะแบบมั่นใจมากกว่าอย่างอื่นไม่ GAT เชื่อมั่นใจกว่าเพราะว่าทำทุกวันทำแบบทำตลอดอะทำวันละ2ชุด2ชุดอย่างเงี้ยคือตอนเนี้ยคือมั่นใจว่าแบบเปอร์เซ็นต์ GAT เชื่อมอะ 90% ได้เลยอะแบบมั่นใจคือแบมยอมรับแบมอะอ่อน grammar กับ reading กลายเป็นว่าช่วงนี้ก็จะเน้น reading เป็นพิเศษคือทำวันนึงแบบหลายๆ passage ไปเลยอะเอาให้มันแบบเราจับมันได้อะเพราะว่าแบมคิดว่ามันคงไม่ยากถ้าแบบเราจับจุดมันได้อะคงทำได้ไม่ยาก ส่วน grammar ยอมเสียเวลาสรุปเลคเชอร์หน่อยแต่ว่าอย่างน้อยมันผ่านมือจดเป็นเลคเชอร์ของตัวเองไป เวลาแบบทันทำ error อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นว่า เราจะเจอจะทำยังไงอย่างเงี้ยจดไม่พอเวลาจะทำก็ต้องทวนกับจะสอบอีกทีนึงอย่างน้อยเราก็หยิบไอ้ที่เรา short note ไว้นี่แหละมาอ่านซ้ำ
ถ้าสมมติเวลาแบมท้ออย่างเงี้ยแบมรู้สึกว่าโอ๊ยแบบเหนื่อยอ่ะ แบมก็จะนึกถึงภาพตัวเองแบบกำลังทำงานอะทำงานในบริษัททำงานในองค์กรเงี้ยมันก็จะเริ่มรู้สึกแล้วที่เราทำทุกวันนี้มันก็ทำเพื่ออนาคตตัวเองปะ ถ้าท้อไปตอนเนี้ยแล้วไอ้สิ่งที่เรามองภาพไว้มันจะเป็นจริงหรอ มันก็ต้องลุกขึ้นมาหืดต่อเพื่อให้จะได้ภาพที่เรามองไว้มันเป็นจริง เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่ ทำทุกอย่างให้เป็นจริงได้มันก็คือตัวเรา มันก็คือด้วยสองมือเราเนี่ยแหละไม่ใช่ใครคณะภารกิจคือคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีอยากฝากเพื่อนๆ แอดมิชชั่นปี 59 ทุกคนนะคะว่าคือชะตาชีวิตเนี้ยเราเป็นคนกำหนดเองฉะนั้นก็คือตั้งใจ สู้ไปพร้อมกันแล้วเราจะแอดติดไปด้วยกันค่ะ
จากที่ทุกคนทราบกันในข่าวประมาณ 4 ปีที่แล้วค่ะ นักเรียนไทยที่ไปประสบอุบัติเหตุตกรถไฟฟ้าที่ประเทศสิงคโปร์แล้วก็เป็นเหตุให้ต้องสูญเสียอวัยวะ ก็คือขาทั้งสองข้าง ชีวิตเราอ่ะไม่แน่ไม่นอน จากที่เรากลายเป็นคนที่มีขากับไม่มีขาอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ชีวิตเราแบบเปลี่ยนไป
สวัสดีครับ ช่วง Up Skill กับติวเตอร์นะครับ วันนี้พบกับอาจารย์ขลุ่ยหรือว่าพี่ขลุ่ยนะครับในวิชา GAT เชื่อมโยงนะฮะ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการแบ่งเวลาทำข้อสอบ GAT เชื่อมโยงหรือ GAT ภาษาไทยนะครับและพูดถึงเทคนิคว่าทำยังไงเราจะได้ 150 เต็มเนาะอย่างที่เราใฝ่ฝันกันไว้นะครับ ประเด็นแรกเราต้องทราบก่อนว่า GAT เชื่อมโยงกับ GAT อังกฤษมันเป็นข้อสอบฉบับเดียวกันนะครับจ่ายเงินรอบเดียวนะไม่ได้แยกวิชากัน แต่เวลาทำเนี่ยครับเขาจะแบ่งเวลากันคนละครึ่งจาก 3 ชั่วโมงเราจึงแบ่งเป็น 1 ชั่วโมงครึ่งแล้วก็ 1 ชั่วโมงครึ่ง ใน 1 ชั่วโมงครึ่งหรือ 90 นาทีเนี่ยนะครับเราจะต้องทำบทความ 2 บทความนะที่เราบอกว่าต้องเล่นเกมกันเนี่ยนะครับเล่นเกม 2 บทความในเวลา 90 นาที จากที่หลายๆ คนเคยฝึกมาและพี่จากประสบการณ์สอนนะครับจะเห็นว่า เด็กๆเนี่ยจะทำได้บทความหนึ่งเนี่ยไม่เกิน 20-30 นาทีเท่านั้นนะครับดังนั้นในห้องสอบเนี่ยถ้าเด็กหลายคนฝึกฝนทักษะมาแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะอยู่ในระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงต่อ 1 บทความครับดังนั้น 2 บทความก็ 1 ชั่วโมง เหลือ spare อีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยครับก็คือการระบายคำตอบด้วยดินสอ 2B ถูกไหมฮะแล้วก็เช็คคำตอบว่าสิ่งที่เราระบายกับสิ่งที่เราอ่านเนี่ยมันตรงกันหรือไม่นะครับนี่คือการแบ่งเวลาที่เหมาะสมสำหรับวิชานี้นะครับ ต่อมาเทคนิคในการทำข้อสอบให้ได้เต็มนะครับพี่ว่าหัวใจสำคัญของวิชา GAT คือการฝึกฝนครับแต่พี่จะให้ 3 อย่างก่อนนะมี3หัวข้อ 3 ประเด็นที่น้องต้องทำนะครับอันดับแรกคือน้องต้องเข้าใจ concept ก่อนนะครับเข้าใจเนื้อหามันอย่างถ่องแท้ เนื้อหาที่น้องต้องทำเข้าใจก็คือมันเป็น สิ่งที่สตสกำหนดให้น้องเป็นวิธีเล่นเกมนะครับน้องต้องเข้าใจวิธีเล่นเกมอย่างดี นั่นก็คือ AFD 99H และวิธีการถอดรหัสต่างๆนะครับ ต่อมาฝึกฝนครับ อันนี้ฝึกฝนเยอะๆ พี่ถึงบอกว่าสิ่งนี้คือหัวใจของการทำข้อสอบ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยคิดว่าวิชานี้ไม่ยากมาก มีรุ่นพี่บอกมาว่าเอ้ยเขาฝึกแค่ไม่กี่วันก็ได้เต็มแล้วนะครับ แต่เราอย่าไปเทียบกับคนอื่น เราอย่าลืมว่าทักษะทางการอ่านหรือทักษะในชีวิตประจำวันการทำงานอะไรเราไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมครับ แล้วก็การสอบก็เป็นคนละครั้งกัน ดังนั้นเราอย่าประมาทต้องฝึกฝนเยอะๆครับ วิธีฝึกฝนก็คือหาข้อสอบจริง หรือโจทย์ที่น่าเชื่อถือนะครับ มาฝึกฝึกเรื่อยๆครับ ค่อยๆฝึก ยิ่งฝึกจะยิ่งคล่อง แล้วก็ยิ่งแม่นนะครับ โดยสรุปนะครับ เราจะแบ่งเวลาก็คือบทความละ 30 นาที 2 บทความ ที่เหลืออีก 30 นาทีก็เป็นการเช็คตรวจทานนะครับ แล้วก็เทคนิคที่ให้เต็มก็มี 3 อย่างที่เราบอกไปนะครับ อันดับแรกเราต้องเข้าใจ concept มันเป็นอย่างดี แล้วก็ชัดเจนกับมันนะครับ ไม่มั่วนะฮะ ต่อมาก็คือฝึกเยอะๆ ฝึกเยอะๆ นี่คือหัวใจที่เราต้องการนะครับ และสุดท้ายในวันสอบขอให้ระมัดระวังรอบคอบ แล้วก็ไม่สะเพร่าครับ 3 อย่างนี้พี่ว่าน้องสามารถทำได้เต็มนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนหน้าเราจะมีอะไรมาฝากกันเนี่ยก็คอยติดตามมาพบกับอาจารย์ขลุ่ยในวิชา GAT เชื่อมโยงต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ